สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับแอดมินนนท์นะครับแอดมินเพจประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานะครับพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับผม ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับก็คือแม่น้ำป่าสักนะครับหรือคูขือหน้าหรือแม่น้ำป่าสักสายเดิมนะครับซึ่ง เป็นแม่น้ำเดิมนะครับตั้งอยู่ด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกนะครับพระราชวังจันทรเกษม นะครับวันนี้ก็อยู่บริเวณเกสต์เฮาส์ท่าเรือแดงนะครับลองเอาไปค้นหาใน Agoda หรือ Booking นะครับมาติดต่อเช่าห้องพักเวลามาเที่ยวอยุธยาได้นะครับ วันนี้นะครับแอดมินก็จะมา อธิบายนะครับเรื่องเจดีย์เจ้าฟ้ากุ้งที่วัดชัยวัฒนารามว่าเท็จจริงประการใดนะครับ โดยเริ่มจากวังจันทร์นะครับที่เราดูอยู่นี้นะครับเพราะว่าวังจันทรเกษมนะครับเป็นที่ประทับของ วังหน้านะครับหรือพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับอันเป็นที่ประทับนะครับของเจ้านายฝ่าย วังหน้านะครับหรือกรมพระราชวังบวรหรือพระมหาอุปราชนะครับอีกหลายพระองค์ในเวลาต่อมานะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องเจดีย์ที่ถูกอ้างว่าเป็นเจดีย์เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย ผมก็เขียนบ่อยแล้วแหละนะครับ แล้วก็เคยเขียนนะครับเป็นบทความลงในเว็บพันทิปแล้วหนหนึ่งชื่อบทความว่าไม่มีเจดีย์บรรจุอัฐิเจ้าฟ้ากุ้งณวัดชัยวัฒนารามพระนครศรีอยุธยาเหมือนกัน แต่ครั้งนี้นะครับได้เรียบเรียงขึ้นใหม่ตามหลักฐานที่สืบหาได้ใหม่ในประเด็นเจดีย์เจ้าปัญหาที่ฐานประทักษิณณพระปรางค์ประธานวัดชัยวัฒนาราม กับป้ายบรรยายเจ้าปัญหา จากป้ายที่ติดไว้ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเจดีย์บนฐานประทักษิณพระปรางค์ประธานของวัดชัยวัฒนาราม ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเจดีย์ของเจ้าฟ้ากุ้งนี้ โดยอ้างพระราชพงศาวดารไม่รู้ว่าฉบับไหนเหมือนกันนะครับเพราะตรวจเกือบทุกฉบับแล้วไม่พบ เหมือนที่ป้ายนี้อ้างเลยแม้แต่น้อย เอาละนะครับเอาละก่อนอื่นมารู้จักกับวัดชัยวัฒนารามกันก่อนครับ วัดชัยวัฒนารามนะครับปรากฏในพระราชพงศาวดารเกือบทุกฉบับเลยไม่ว่าจะพันจันทนุมาตรนะครับ หรือพระราชหัตถเลขาจักรวรรดิพงศ์นะครับก็บอกว่าสร้างขึ้นในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เมื่อปีจุลศักราช 992 นะครับปีมะเมียศกนะครับแต่ในคลิปนี้ยังเป็นวัดพระศรีสันเพชรอยู่นะครับ ที่เอาคลิปพระศรีสันเพชรมาเนี่ยเพราะว่าเจ้าฟ้ากุ้งท่านเคยบูรณะนะครับวัดพระศรีสันเพชร นะครับเจ้าฟ้ากุ้งคือใครนะครับเจ้าฟ้ากุ้งนะครับเป็นพระโอรสนะครับพระองค์โตนะครับในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กับกรมหลวงอภัยนุชิตหรือพระพันวษาใหญ่นะครับโดยมีพระอนุชานะครับ แล้วก็พระขนิษฐานะครับร่วมอุทธร ประมาณ7พระองค์นะครับ ได้รับพระราชทานตำแหน่งเจ้าต่างกรมนะครับได้ พระราชทานเจ้าต่างกรมนะครับประมาณปีพ.ศ. 2276 ในแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับจาก กรมหลวงพิทักษ์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นกรมขุนเสนาพิทักษ์ในเวลาต่อมานะครับ ชีวิตส่วนพระองค์นะครับก็มีหม่อมต่างๆนะครับแล้วก็มีพระโอรสธิดา รวมกันนะครับประมาณ8พระองค์เกือบต้องพระราชอาญาสิ้นพระชนม์ด้วยนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านเคย วางแผนนะครับรอบปลงพระชนม์นะเพราะ ตอนนั้นนะครับเป็น กรมขุนเสนาพิทักษ์ นะครับท่านรอบวางแผนจะฆ่ากรมขุนสุเรนทรพิทักษ์นะครับคราวนั้นก็แผนการไม่สำเร็จนะครับพระองค์เจ้าชื่นพระองค์เจ้าเกิดพระโอรสของเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย ก็โดนไปสำเร็จโทษแทนพ่อนะครับเพราะว่าพ่อท่านหนีไป ผนวดได้ทันก่อนนะครับด้วย กรมขุนสุเรนนั่นแหละครับแนะแนวทางให้พระพันวษาใหญ่หรือกรมหลวงอภัยนุชิตเนี่ย ไปขอวิงวอนนะครับท่านก็ช่วยได้เท่านี้นะครับแล้วก็ได้เป็นกรมพระราชวังบวรนะครับใน ปีพ.ศ. 2284 นะครับได้เป็นแม่การ บูรณะพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะครับแล้วก็วัดพระศรีสันเพชรด้วย นะครับขึ้นมาใหม่นะครับบูรณะพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะ เกือบ10 เดือนนะครับจึงสำเร็จแล้วก็วัดพระรามด้วยครับที่พระองค์ท่านให้ปฏิสังขรณ์นะครับปีเศษ จึงสำเร็จลง นะครับงานพระราชนิพนธ์ของพระองค์นะครับทรงพระนิพนธ์วรรณกรรมไว้หลายเรื่องนะครับเช่นกราบเหเรือ นันโทปนันทสูตรคำหลวงพระมาลัยคำหลวงเป็นต้นนะครับ เหตุอริกับเจ้าสามกรมเจ้าสามกรมนะครับขออภัยอันเป็นเหตุให้โดนพระราชอาญาโดนถอดเป็นไพร่และดับศูนย์ นะครับเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยท่านเคย ไปลงโทษนะครับ คนในกรมของเจ้าฟ้าสามกรมเนี่ย จนเป็นเหตุเป็นคดีความกันนะครับเพราะว่าเจ้าสามกรมเนี่ยไม่พอใจที่ ไป ลงทันคนในกรมของท่านนะครับแบบว่า เจ้าสามกรมเนี่ยไปแต่งตั้งคนนะครับซึ่งมันทำเป็นเหตุที่ทำเกินกว่าศักดิ์ ที่เจ้าสามกรมเนี่ยจะทำได้นะครับ แล้วก็บาดหมางกันมาเรื่อยๆนะครับถึงไปลอบฆ่ากันถึงในเขตพระราชวังหลวงนะครับถึงกระทั่งปีนกำแพงวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยจะไปทำร้าย กรมหมื่นสุนทรเทพนะครับที่พระตำหนักสระแก้วนะครับ แล้วนะครับ เจ้าสามกรมนี่ก็แค้นมากนะครับก็ให้ นำความนะครับตั้งกระทู้นะครับขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับบอกว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย ลอบมาเป็นชู้กับเจ้าฟ้านิ่มเจ้าฟ้าสังวาลนี่หลายหนนะครับในพระราชวัง นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยจึงให้นะครับ บรรดาพระเชษฐาพระเชษฐภคินีพระองค์หนึ่งนี่แหละนะครับไปตาม เจ้าฟ้ากุ้งมาเข้าในวังนะครับเจ้าฟ้ากุ้งท่านก็ ล่องเรือมาจากวังหน้านะครับมาถึงประตู เสาธงชัยประตูเสาธงชัยก็ปิดนะครับประตูพระฉนวนก็ปิดมาขึ้นได้ตรงรหัสวิทน้ำ นะครับ สุดท้ายนะครับก็มาโดน สอบนะครับโดนสอบเรื่องทำชู้นี่จริงหรือเปล่า นะครับสุดท้ายพระองค์ท่านก็ยอมรับเป็นสัตย์นะครับบอกว่า ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับก็ลงโทษนะครับโบยเกือบ200ทีนะครับ วันละประมาณ 20-30 ยกนะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับสอดคล้องนะครับกับจดหมายเหตุส่วนตัวของพ่อค้าใหญ่ VOC ประจำกรุงศรีอยุธยาเรื่องในเอกสาร VOC นี้เกี่ยวกับเจ้าฟ้ากุ้งเอกสารในหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับณกรุงเฮก เลขที่ VOC 2883 หน้า 1-32 เป็นจดหมายเหตุจากนาย นิโคลัสแบงค์นะครับพ่อค้าใหญ่ของ VOC ประจำกรุงศรีอยุธยาถึงข้าหลวงใหญ่ มอสนะครับณกรุงปัตตาเวีย เขียนที่กรุงศรีอยุธยาลงวันที่ 8 มกราคมนะครับคศ 1785 นะครับหรือพศ 2328 นะครับที่เราเห็นในคลิปนี้ก็คือพระที่นั่งวิหารสมเด็จนะครับที่เจ้าฟ้ากุ้งท่านเคยมาบูรณะ นะครับเป็นงานบูรณะสุดท้ายนะครับในจดหมายเหตุของฮอลันดานี่ก็เคยบอกนะครับว่าเจ้าฟ้ากุ้งนี่ทะเลาะบาดหมางกับ เจ้าสามกรมนะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับถึงรอบ ทำนู่นทำนี่นะครับลองเชิงกันแล้วก็ สุดท้ายก็กล่าวเหมือนกันนะครับว่าเป็นชู้แล้วก็เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเตรียมกบฏด้วยนะครับ ที่จะโดนโทษนี่ก็น่าจะข้อหากบฏนี่เราก็ร้ายแรงอยู่ นะครับมีการเอาเหล็ก ลนไฟแล้วก็มาหน้าผากหน้าเท้านะครับแล้วก็ลงโดนโบยนะครับจนขาดใจสิ้นพระชนนะครับแต่ในพระราชพงศาวดารฉบับ พระราชหัตถเลขานะครับบอกว่า พอเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยท่านยอมรับว่าท่านเนี่ย เป็นชู้และก่อกบฏจริงเนี่ย ท่านก็โดนปลดออกจากกรมพระราชวังบวรลงเป็นไพร่หรือสามัญชนเลยนะครับเพราะต้องพระราชอาญาด้วย ในคลิปที่เราเห็นเนี่ยก็ คือบริเวณประมาณประตูพระฉนวนนะครับ ที่พระองค์ท่านเสด็จผ่านมาแล้วก็เห็นว่าประตูมันปิด นะครับแล้วก็มาขึ้นได้ที่บริเวณนี้เลยครับเนี่ยในคลิปเนี่ยจะเห็นเป็นบริเวณลานวิทน้ำนะครับ พระองค์ท่านก็จะเดินผ่านไปต่อไปเลยที่ศรีสำราญนะครับซึ่งเป็นส้วมชาววัง นะครับ ก็ไปพิพากษาตัดสินกันที่นู่นแหละพระที่นั่งทรงปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังดังนี้นะครับเจดีย์ ทรงฐานประทักษิณ นะครับที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ย ไอตัวเจ้าปัญหาเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมนะครับที่จะเป็นเจดีย์เจ้าฟ้ากุ้งนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เจดีย์ทรงระฆังที่ฐานประทักษิณด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดชัยนะวัฒนารามเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิท่านจริงหรือ นะครับเพราะว่า เจดีย์ยอดระฆังองค์หนึ่งใน วัดชัยวัฒนารามเนี่ยตั้งอยู่มุมตะวันตกเฉียงเหนือของวัดบนฐานประทักษิณมีความสูงประมาณ 1.2 เมตร ซึ่งเป็นฐานใหญ่นะครับรองรับกลุ่มอาคาร ฐานประธานเมรุลายเมรุทิศระเบียงคดโบสถ์ยกให้สูงขึ้นจากระดับพื้นฐานเดิมของเจดีย์ดังกล่าวนั้นจมอยู่ภายใต้ฐานประทักษิณระดับเดียวกันกับเจดีย์ใหญ่ย่อมุมไม้ 12 ด้านหน้าที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองถูกตีความให้เป็นเจดีย์เจ้าฟ้ากุ้ง เพื่อให้สอดรับกับพระราชพงศาวดารโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆซึ่งหากฐานเจดีย์ดังกล่าวจมอยู่ใต้ฐานประทักษิณของเจดีย์ประธานวัดชัยวัฒนารามแล้วนั้น ก็สันนิษฐาน ซึ่งหากเจดีย์ดังกล่าวที่จมอยู่ใต้ฐานประทักษิณของพระปรางค์ประธานวัดชัยวัฒนารามแล้วนั้นก็สันนิษฐานว่าสร้างก่อนวัดชัยวัฒนารามแน่นอนอาจสร้างครอบวัดหรือวัดใดวัดหนึ่ง ก่อนสร้างวัดชัยวัฒนาราม อย่าง ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองอีกอย่างในจดหมายเหตุทูตสยามและลังกาครั้งอยุธยาที่เขียนในแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั้นก็ได้พรรณนาชื่อวัดว่าวัด ปันสัญญกรรามนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นชื่อเดิมของวัดชัยวัฒนารามนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ เจ้านายที่โดนปลดลงเป็นไพร่นะครับไม่มีธรรมเนียมนะครับในการสร้าง สิ่งที่เป็นอนุสรณ์หรือ อนุสาวรีย์อย่างเจดีย์องค์นี้ ให้แน่นอนนะครับ เพราะว่าพระเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยโดนทั้งข้อหากบฏ แล้วก็เป็นชู้ จนพระเจ้าบรมโกศเนี่ยลงทัณฑ์นะครับ ให้ถึง สิ้นชีวิตนะครับสิ้นชีวีเนี่ย ในพงศาวดารก็เพียงบอกว่าให้เอามาฝังนะที่วัดชัยวัฒนารามแห่งนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับใต้ฐานประทักษิณเนี้ยตรงเนี้ย นะครับฐานจะจมลงไปใน ฐานประทักษิณพระปรางประธานในอีกทีนะครับที่ผมกำลังเดินดูเนี่ย นะครับก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับที่จะ เอา เจ้าฟ้าที่โดนถอดเนี่ยมาใส่ไว้ใน เจดีย์องค์นี้ นะครับถ้าจะขุด เอาเจ้าฟ้าที่โดนอาญาเนี่ยมาเผาแล้วก็ใส่เจดีย์องค์เนี้ย สู้ไปขุดเจ้านายหรือพระมหากษัตริย์ที่โดนฝังอยู่ที่วัดโคกพญามาใส่จะไม่ดีกว่าหรือ อันนั้นเขาสิ้นพระชนและสวรรคตมีพระเกียรติยิ่งกว่าเจ้าฟ้ากุ้งอีกนะครับ ก็ให้พิจารณานะครับว่า เจดีย์องค์นี้จะบรรจุเจดีย์ อัฐิเจ้าฟ้ากุ้งจริงเหรอนะครับเพราะว่า เจ้าฟ้ากุ้งนะครับทำผิดกฎมนเทียนบานนะครับโดนข้อหากบฏนะครับหลักฐานของฮอลันดาบันทึกไว้ชัดเจนนะครับ กับป้ายเจ้าปัญหาของกรมศิลปากรเนี่ยขอเอ่ยชื่อหน่อยเถอะ เปลี่ยนได้ไหมนะครับ <laughs> เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย นะครับเขียนไว้แบบโอ้โหอ้างหลักฐาน อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งที่เขาอ้างเนี่ยพระเจ้าบรมโกศสร้างเนี่ยหรือจะพระเจ้าเอกทัตอุทุมพรนะครับถ้าจะสร้างเพื่อบรรจุจริงทำไมไม่มีบันทึกในพระราชพงศาวดารปุระโหนเนี่ยจะละเลยขนาดนั้นเลยหรือ นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับพิจารณานะครับถึงความเป็นไปได้นะครับที่จะเอา อัฐิของเจ้าฟ้าที่โดนพระราชอาญานะครับมา บรรจุไว้ในเจดีย์หลังนี้นะครับก็ให้ไปพิจารณากันดีๆให้ถี่ถ้วนนะครับ อีกอย่างนะครับในจดหมายเหตุของลูลาแบร์นะครับเขาก็บอกว่า คนสมัยอยุธยานะครับไม่นิยมสร้างสิ่งของนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้กับ เจ้านายหรือคนที่ต้องพระราชอาญานะครับถือว่าเป็นอาญากบฏนี้ด้วยแล้วนะยิ่งแล้วไปใหญ่นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับถ้า ขุดเขาก็บอกว่าขุดนะครับอย่างพงศาวดารตอนขุดศพเจ้าแก้วเจ้าไทยก็มีในพงศาวดารขุดศพเจ้าไอ้เจ้ายี่ก็มีในพงศาวดารแล้วทำไมเจ้าฟ้ากุ้งไม่มีในพงศาวดารอันนี้ก็น่าสงสัยนะครับว่าเจดีย์นี้ไม่ได้บรรจุอัฐิเจ้าฟ้ากุ้ง ก็อย่างที่ลาลูแบร์เขากล่าวไว้นะครับว่า คนสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะครับหรือสามัญชนนะครับเมื่อ โดนหรือต้องพระราชอาญามาแล้วเนี่ยเขาจะไม่นิยมสร้างพวกพระธาตุหรือเจดีย์ไว้เป็นอนุสรณ์ไว้นะครับเพราะว่า ศพที่ต้องพระราชอาญาเนี่ยถือว่าตายโหงนะครับไม่สมควรได้รับเกียรติยศใดๆนะครับอันนี้ลาลูแบร์เขาก็เขียนไว้อย่างชัดเจน ครับแล้วก็ ในกฎหมายตาสามดวงนะครับเขาก็บันทึกว่า เจ้านายหรือพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยานะครับที่โดนสำเร็จโทษไปนะครับ ได้รับเกียรติยศด้วยท่อนจันทร์นะครับ ขนาดได้รับเกียรติยศนะ ก็คือเอาไปเผา ขออภัยครับเอาไปฝังที่วัดโคกพญาเนี่ย ในกฎมณเฑียรบาลยังระบุว่าเมื่อกลบดินฝังแล้ว ห้ามนำพระศพหรือพระบรมศพนะขึ้นมาอีกเด็ดขาดผู้ใดนำขึ้นมาให้นำผู้นั้นไปมาล้างนะครับหรือไปฆ่า นะครับก็เสมือนว่าขุดขึ้นมาก็มีโทษเหมือนคนที่ลงหลุมนะครับ ชัดเจนนะครับ เราดูอย่างฐานประทักษิณเนี่ยว่าชุดฐานเนี่ยมันจมลงไปใต้ ฐานของพระปรางประธานนี้อีกทีนะครับก็แสดงว่าเจดีย์องค์นี้นะมันมีมาก่อน นะครับมีมาก่อนที่จะมี พระปรางประธานวัดชัยวัฒนารามนะครับอาจจะเป็นวัด ใดวัดหนึ่งนะครับที่สร้างมาก่อนที่จะมี วัดชัยแห่งนี้นะครับก่อนที่พระเจ้าปราสาททองจะมาสร้างตรงนี้นั่นแหละ นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อ ช่วง กลางๆคลิปนะครับว่า ถ้าจะเอาศพ ไม่ใช่นะครับถ้าจะเอาพระบรมอัฐิของเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยมาไว้ในที่เจดีย์องค์นี้ สู้ เอาพระอัฐิหรือพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์และเจ้านายที่วัดโคกพญามาใส่ไว้จะไม่ดีกว่าเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับกฎมนเทียนบานของ เจ้านายหรือพระมหากษัตริย์ที่ฝังที่วัดโคกพญาเนี่ย เขายังห้ามขุดขึ้นมาเลยแล้วพระเจ้าเอกทัตพระเจ้าอุทุมพรหรือใครก็ช่างเนี่ย เขาจะไปขุดเอาศพเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยมาเผา อีกทำไมนะครับเมื่อต้องพระราชอาญานะครับมลทินยังไม่ได้ล้างเนี่ย มันไม่มีใครเขาทำกันนะครับ ถ้าทำก็คือทำนะครับอย่าง ในพระราชพงศาวดารของอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรนะครับพระราชหัตถเลขา นะครับก็บอกว่า ขุดศพเจ้าแก้วเจ้าไทยนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็เจ้าอายเจ้ายี่พญานะครับที่ชนช้างกันแล้วก็สิ้นพระชนพร้อมกันที่สะพานปาทานนะก็บอกว่าขุดเขาก็บอกว่าขุดนะครับ แล้วทำไมพงศาวดารเนี่ยจะละเลยไม่กล่าวถึงการขุดพระศพ หรือศพเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยซึ่งโดนถอดยศลงเป็นไพร่เป็นสามัญชนแล้วเนี่ยขึ้นมาเผาที่เจดีย์องค์นี้ มันไม่มีเหตุผลใดๆที่มันมีน้ำหนักพอที่จะมารองรับว่าเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ บรรจุอัฐิเจ้าฟ้ากุ้งนอกจากป้ายกรมศิลป์นะครับขออนุญาตเอ่ยถึงหน่อยเถอะ อันเดียวนะครับ มีหนำซ้ำอ้างพงศาวดารด้วยทั้งที่พงศาวดารเนี่ย ไม่ได้กล่าวถึง